สวัสดีครับนะครับพบกับช่องครูอ๊อดสอนเปตองครับวันนี้จะมาสอนวิธีการปรับ basic การโยนนะครับ ให้ดีขึ้นครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับให้หมุนเปิดข้อมือนะครับพอหมุนเปิดเสร็จแล้วนะครับต่อมาก็ มาเปิดดันส่งลูกตามนะครับดังคลิปวิดีโอที่เห็นในภาพนะครับ เน้นการเปิดดันไปด้านหน้านะครับเริ่มจากการยืนก่อนนะครับ ดึงดันแล้วเปิดไปด้านหน้าครับเปิดส่งตามเพื่อฝึกดันลูกไปด้านหน้านะครับหลังจากหมุนเปิดเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็มาฝึกนะครับนั่งนะครับนั่งเป็นฐานแล้วดันหมุนเปิดตามนะครับ ดึงแล้วดันตามนะครับเน้นการดันลูกไปด้านหน้านะครับ เราจะได้ฝึกส่งลูกไปด้านหน้านะครับ ในคลิปวิดีโอนะครับ เเราทำแบบฝึกนี้ไปเพื่อนะครับที่เราจะได้ สร้างนะครับเทคนิคการ โยนแล้วก็การส่งลูกนะครับเพื่อที่จะคุมไปลงจุด ที่เราต้องการนะครับ นะครับ ก็ควรฝึกนะครับดันไปสามระยะนะครับ ใกล้ กลางและไกลนะครับ พอดันเปิดเป็นแล้วนะครับเราจะไปลงแบบฝึกในเรื่องของการ คุมระยะในการตกนะครับในสนามนะครับนำไปใช้ครับตอนแรกสมมติจะลองระยะใกล้นะครับตกสัก หนึ่งในสามนะครับแล้วดันส่งตามมานะครับ นะครับอันนี้เป็นจำลองเป็นลูกกลิ้งนะครับ เราควรทบทวน basic และฝึกมันฝึก basic แบบนี้นะครับ ทำบ่อยๆนะครับ ใช้จากตัวแรกนะครับในการหมุนดันส่งตามนะฮะ อย่าลืมครับเรื่องของการหมุนดันส่ง นะครับ จะทำให้เราเปิดมือสวยยิ่งขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็เริ่มเป็นระยะกลางระยะไกลนะครับ อันนี้ข้ามมาระยะไกลก่อนนะครับ เน้นการหมุน ดันส่งและดีดนะครับเอา นะครับความรู้จากที่เราดันส่งแรกมาใช้นะครับ อันนี้เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับแล้วก็มืออาชีพนะครับเพื่อต้องการแก้เบสิก ในการโยนให้ดีขึ้นขึ้นนะฮะ พอเสร็จแล้วนะครับหรือเป็นแล้วนะครับเราจะ ไปคุมเปิดนะครับข้ามอุปกรณ์นะครับเราจะเน้นเป็นลูกกึ่งโด่ง นะครับดูตามอุปกรณ์เนี่ยฮะ ลูกกึ่งโด่งนะครับ เน้นคุมเปิดนะครับ เอาเบสิกเมื่อกี้มาใช้นะครับ ไล่แขนนะครับ ไม่ต้องเกร็งแขนนะครับไล่แขนอย่างเดียวครับไล่ แล้วดันเปิดตามตอนนั้นเองครับ นี่ก็คือเบสิกการเปิดลูกนะครับ สำหรับใครที่เป็นปัญหาลูกหลุดมือก่อนนะครับเอาแบบฝึกนี้ไปใช้นะครับเราจะทำให้ ระยะการดีดนั้นมั่นคงแล้วก็ จะมีผลทั้งลูกเข้าและลูกยิงนะครับ นะครับพอเสร็จนะฮะสุดท้ายก็เพิ่มมุมครับผมเพิ่มมุมโดยอุปกรณ์ นะครับให้สูงขึ้นนะ ครับ กดก็ดีนะครับ ผมจะเน้นเรื่องของเบสิกนะครับเป็นสำคัญนะครับจะ ก็หลายท่านถามมาว่าทำไมนักกีฬาเก่งเร็วนะครับผมเน้นเบสิก ให้นะครับก็เลย สามารถเข้าใจแล้วก็เรียนรู้ได้ดีนะครับ เดี๋ยวผมมีคลิปวิดีโอนะครับมาให้ชมนะครับ เดี๋ยวชมแล้วก็ทำความเข้าใจกันนะครับ ก็จบลงไปแล้วครับ ก็ขอหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ นำไปฝึกกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ